วันนี้ซูนมาเที่ยวเยาวราชอยู่ร้านตุ้งแช่ขายหอยค่ะ
มีสองไซส์จ้ะที่รักไซส์ M ตัวละแปดสิบสี่ตัวสามร้อยไซส์ L ตัวละร้อยสามตัวสองร้อยเก้าสิบเพิ่มท็อปปิ้งแบบนี้บวกตัวละห้าสิบบาท
ซูนก็เลยจัดเซ็ตสามร้อยนะคะ แล้วก็เพิ่มท็อปปิ้ง ห้าสิบ บาท สองฝานะคะ ทั้งหมดนี่ก็ สี่ร้อย บาทค่ะ ว้าว น่ากินมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวซูนจะเอาให้ดูใกล้ๆนะคะ ซูนสั่งเพิ่มท็อปปิ้งนะคะทุกคนก็จะเป็นไข่สามเซียน ก็จะมีเป็นไข่กุ้งสีดำ ไข่แซลมอน แล้วก็ไข่นกกระทานะคะทุกคน แล้วก็มีความติดแกรมด้วยนะคะทุกคน มีการติดทองมาด้วย <laughs> เขาให้บีบน้ำเลมอนนะคะทุกคนเพื่อให้ทานง่ายแล้วก็ไม่คาวนะคะ ซูนว่าเพิ่มเครื่อง ห้าสิบ บาทคุ้มมากเลยนะคะ เพราะว่าไข่แซลมอนที่อยู่บนหน้าซูชิก็คือ ห้าสิบห้า แล้วนะคะทุกคน บางเจ้าก็ดีดไปเป็นร้อยเลย มาค่ะ ซูนจะโซยเข้าปากแบบกรวบเดียวให้ดูเลยนะคะทุกคน อื้อหือสดมากทุกคน ตัดกับกลิ่นเลมอนอ่อนๆนะคะทุกคนทำให้ไม่คาวนะ หอยตัวใหญ่มาก ตกฝาละ เจ็ดสิบห้า บาทเองค่ะทุกคน ถ้าใครจะลองกินนะคะ แนะนำให้เพิ่มไข่สามเซียนนะคะทุกคน อร่อยมาก